ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องหนึ่งกระบี่หาญท้าสวรรค์ในเสี้ยวพริบตาสองคนที่บังคับให้ต้วนเหนียนเทียนและชายหนุ่มต้องซ่อนตัวนั้นก็ได้เดินทางกลับไปต้วนเหนียนเทียนและชายหนุ่มได้ยินที่ทั้งสองพูดคุยกันอย่างชัดเจนพวกเขาพากันมองหน้ากัน หลังจากนั้นสักพักชายหนุ่มก็เป็นคนแรกที่พูดขึ้นมาเหนียนเทียนข้าจำได้ว่าเจ้าเคยบอกว่าเจ้ากับคนอื่นๆมาจากโลกภายในแผนผังการสร้างชีวิตและมายังดินแดนศักดิ์สิทธิ์เมื่อหลายสิบปีก่อนข้าแปลกใจที่มีคนก้าวขึ้นไปขอบเขตควบวิถีได้เร็วเช่นนี้ อีกอย่างแล้วเจ้าบอกไม่ใช่หรือว่าในโลกของเจ้านั้นคนที่แกร่งที่สุดนั้นทัดเทียมได้กับยอดฝีมือเต๋าขั้นแปด ต้วนเหนียนเทียนเคยพูดคุยเรื่องโลกภายในแผนผังการสร้างชีวิตในโลกหมื่นโลกาและเขตแดนภายนอกกับเพื่อนๆของเขาแต่เขาไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดเรื่องครอบครัวมากนักและไม่ได้บอกว่าคนที่แกร่งที่สุดในโลกภายในแผนผังการสดร้างชีวิตนั้นคือพ่อของเขาต้วนหลิงเทียน ต้วนเหนียนเทียนพยักหน้าเท่าที่เขารู้มาก่อนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ขึ้นในแผนผังการสร้างชีวิตนั้นถูกส่งมาที่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์พ่อของเขาเป็นเพียงยอดฝีมือสูงสุดขั้นแปดซึ่งเท่ากับยอดฝีมือเต๋าขั้นแปดในดินแดนศักดิ์สิทธิ์อาจารย์ปู่ของเขาฟงชิงหยางอาจจะก้าวเป็นยอดฝีมือเต๋าขั้นเจ็ดได้ก่อนต้วนหลิงเทียนก็จริงทว่าฟงชิงหยางยังคงอยู่ระดับเดิมก่อนที่จะถูกส่งมายังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ หรือว่าจะเป็นท่านพ่อ ต้วนเหนียนเทียนสงสัยพร้อมตาที่เป็นประกายขึ้นมาด้วยความตื่นเต้นในความเห็นของเขาแล้วในหมู่คนที่มายังดินแดนศักดิ์สิทธิ์พ่อของเขามีโอกาสสูงสุดที่จะก้าวเป็นยอดฝีมือควบวิถีได้เป็นคนแรกตามมาด้วยฟงชิงหยาง ชายหนุ่มคาดเดาต่อเหนียนเทียนมียอดฝีมือที่เจ้าไม่รู้จักในโลกภายในแผนผังการสร้างชีวิตอยู่อีกหรือไม่ ยังไงเสียมันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ที่อัจฉริยะยอดฝีมือเต๋าขั้นแปดจะเข้าไปขอบเขตควบวิถีได้ในเวลาอันสั้นเช่นนี้มันไม่เหมือนการก้าวเป็นยอดฝีมือเต๋าขั้นเก้าได้ยังไงเสียมันก็ยากจะก้าวขึ้นไปขอบเขตควบวิถีได้มันมียอดฝีมือควบวิถีในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แค่เพียงไม่กี่สิบคนอีกอย่างแล้วมันมีหลายร้อยคนที่เป็นยอดฝีมือเต๋าขั้นเก้า มันมียอดฝีมือเต๋าหลายคนในดินแดนศักดิ์สิทธิ์แม้แต่ยอดฝีมือเต๋าขั้นเก้าก็ยังมีจำนวนหลายร้อยคน ยกตัวอย่างเช่นในอาณาจักรเทพสัตว์และวิหารแห่งทะเลขมถึงมันจะมียอดฝีมือเต๋าขั้นเก้าเพียงสามคนที่เป็นที่รู้จักทว่าอันที่จริงแล้วมันมีหลายคนที่ไม่เป็นที่รู้จักเพราะพวกเขาได้เดินทางออกจากที่นั่นไป พวกเขาได้เดินทางออกจากอาณาจักรเทพศักดิ์สิทธิ์หรือวิหารแห่งทะเลขมเพราะยอดฝีมือควบวิถีในสองที่นั้นไม่อาจจะช่วยให้พวกเขาเข้าใจวิถีได้เพราะความเข้าใจวิถีที่แตกต่างกันไป พวกเขาจึงต้องออกเดินทางจากที่นั่นเพื่อไปหาโอกาสหรือเข้าร่วมกับยอดฝีมือควบวิถีที่สามารถช่วยพวกเขาในการทำความเข้าใจวิถีที่ต้องการได้ จากยอดฝีมือเต๋าขั้นเก้าสักสิบคนบางทีอาจจะมีแค่เพียงคนเดียวที่จะก้าวเป็นยอดฝีมือควบวิถีได้คนอื่นๆต้องพบเจอกับความล้มเหลวจวบจนวันตาย ในเวลาเดียวกันต้วนเหนียนเทียนก็สงสัยว่ายอดฝีมือควบวิถีคนใหม่จากอาณาจักรเทพศักดิ์สิทธิ์นั้นคือต้วนหลิงเทียนหรือฟงชิงหยางกันแน่เขาสงสัยว่ามันมีคนจากโลกหมื่นโลกาหรือเขตแดนภายนอกที่แกร่งกว่าพ่อและอาจารย์ปู่ของเขาหรือไม่ บางทีอาจจะเป็นโอกาสที่ข้าจะได้ออกจากที่นี่ก็ได้ ต้วนเหนียนเทียนคิดกับตัวเองพร้อมสายตาที่ดูมุ่งมั่นขึ้นมา ต้วนเหนียนเทียนคิดว่าตนเองคนโดนขังที่นี่จนตายคนที่คุ้มกันเกาะนี้ไม่กล้ามีเรื่องกับรองผู้นำของพันธมิตรภูเขา เยเว่เฉียงกลับกันก่อนเถอะต้วนเหนียนเทียนส่งสัญญาณให้เพื่อนเดินทางกลับจากที่นั่นจากนั้นตอนที่เย่เหนียงเริ่มทำการสั่งการคนเหมืองต้วนเหนียนเทียนก็ได้มุ่งหน้าไปหายอดฝีมือทั้งสองคนที่พูดคุยก่อนหน้านี้ ทั้งสองคนเป็นยอดฝีมือเต่าขั้นหนึ่งแต่พวกเขาเป็นคนค่อนข้างสำคัญในพันธมิตรภูเขาหนึ่งในนั้นรับหน้าที่ดูแลเกาะนี้ ส่วนอีกคนรับหน้าที่ในการพันเดินทางไปกลับเพื่อรวบรวมแร่ที่ขุดมาจากที่นี้ได้ ตอนนั้นมีคนมารายงานกับทั้งสองใต้เท้าเสวียผิงใต้เท้าเชิงอันต้วนเหนียนเทียนบอกว่าเขามีเรื่องด่วนจะพูดคุยกับพวกท่าน ไม่จำเป็นต้องบอกก็รู้ว่าต้วนเหนียนเทียนไม่มีสิทธิ์จะเข้าพบทั้งคู่ ต้วนเหนียนเทียนหรือ เชิงอันคิ้วขมวดชื่อนี้ฟังดูคุ้นหู เสวียผิงหัวเราะคิกคักออกมาไม่แปลกหรอกที่ชื่อจะคุ้นหูเด็กนี่ถูกส่งมาที่นี่โดยแม่นางกั้วเมื่อหลายสิบปีก่อนนางสั่งว่าให้ขังเขาไว้ที่นี่จนกว่าจะตาย อ้อข้าจำเขาได้แล้ว เฉิงอันได้ยินเรื่องที่เกิดขึ้นมาเขาไม่เข้าใจการตัดสินใจของต้วนเหนียนเทียนยังไงเสียหากต้วนเหนียนเทียนแต่งงานกับแม่นางกั้วตำแหน่งของต้วนเหนียนเทียนในพันธมิตรภูเขาก็จะสูงขึ้นไปตามแต่ต้วนเหนียนเทียนกลับปฏิเสธแม่นางกั้วและยอมโดนขังที่เกาะแห่งนี้ไปตลอดชีวิต แต่ทำไมเขาถึงมาหาเรากัน เฉิงอันสับสน เขามาถึงเดี๋ยวเราก็รู้เองไม่ใช่หรือ เสวียผิงยิ้ม ตอนที่ต้วนเหนียนเทียนถูกนำตัวเข้ามาเสวียผิงก็ถามขึ้นมาด้วยท่าทีไม่ใส่ใจต่อต่อไม้โทวแหวนนอนหนูเหนียนเทียนข้าได้ยินว่าเจ้ามีเรื่องด่วนจะพูดคุยกับเราเรื่องอะไรกัน ต้วนเหนียนเทียนมองไปที่ชายอีกคนที่อยู่ใกล้ๆเมื่อเห็นแบบนั้นเสวียผิงก็รีตาลงชัดแล้วว่าต้วนเหนียนเทียนไม่ต้องการให้คนอื่นได้ยินที่ต้วนเหนียนเทียนจะพูดมันยิ่งทำให้เขาสงสัยดังนั้นเขาจึงสั่งให้คนอื่นๆออกไปก่อน เจ้าพูดได้หรือยัง เชิงอันคาใจเขาอยากรู้ว่าต้วนเหนียนเทียนมีเรื่องอะไรจะพูดคุยกับพวกเขา ใต้เท้าก่อนที่ข้าจะเริ่มพูดข้าอยากถามอะไรเสียหน่อยยอดฝีมือควบวิถีคนใหม่จากอาณาจักรเทพศักดิ์สิทธิ์นั้น เขาใช้แซ่ต้วนใช่หรือไม่ ต้วนเหนียนเทียนถามพร้อมกับกลั้นหายใจไปด้วย เขากลัวว่าคำตอบจะเป็นไม่ใช่ยังไงเสียแผนในการหนีจากที่นี่ของเขาก็ขึ้นอยู่กับคำตอบของคำถามนี้ ไม่เช่นนั้นแล้วเขาคงต้องรอจนกระทั่งเขาก้าวขึ้นไปขอบเขตเต๋าก่อนจะออกจากที่นี่ได้ มันคงกินเวลานานเมื่อมันอาจจะมีโอกาสได้ออกจากที่นี่เป็นธรรมดาที่เขาจะไม่อยากรอให้นานกว่านี้ เสวียผิงมองไปที่เฉิงอันเขาได้ยินมาแค่หน้าตาของยอดฝีมือควบวิถีคนที่สองในอาณาจักรเทพศักดิ์สิทธิ์แต่เขาไม่รู้เรื่องรายละเอียด เฉิงอันมองไปที่ต้วนเหนียนเทียนและถามขึ้นมาต้วนเหนียนเทียนทำไมเจ้าถึงได้ถามเรื่องนี้ เจ้าจะบอกว่าเจ้าเกี่ยวข้องกับยอดฝีมือควบวิถีเพราะใช้ชื่อคล้ายกันและมีแซ่เหมือนกันหรือ เจ้าคิดว่าจะหลอกเราได้หรือ ก่อนที่ต้วนเหนียนเทียนจะได้ตอบอะไรกลับเสวียผิงก็ต้องอุทานด้วยความตะลึงแซ่คล้ายกันหรือ ถึงเสวียผิงจะได้ยินมาจากเชิงอันว่ายอดฝีมือควบวิถีคนใหม่นั้นมาจากโลกภายในแผนผังการสร้างชีวิตแต่เขาไม่รู้เรื่องรายละเอียดความสงสัยเขาเพิ่มขึ้นมาในทันที เชิงอันมองไปที่เสวียผิงและพูดขึ้นยอดฝีมือควบวิถีคนใหม่ในอาณาจักรเทพสัตว์นั้นสร้างชื่อให้ตัวเองในอาณาจักรเทพศักดิ์สิทธิ์ก่อนที่จะทะลวงผ่านเป็นยอดฝีมือควบวิถีได้เขาชื่อต้วนหลิงเทียนหรือรู้จักกันในชื่อดาบท้าทายเทพเจ้า ต้วนหลิงเทียนไม่ใช่แค่โด่งดังในอาณาจักรเทพศักดิ์สิทธิ์หรือพื้นที่ใกล้เคียงชื่อเสียงเขายังโด่งดังมาถึงหลายๆส่วนของดินแดนศักดิ์สิทธิ์แม้แต่ในพื้นที่ห่างไกลเช่นนี้ก็ด้วย เพราะแบบนั้นแม้แต่พันธมิตรภูเขาก็ยังรู้เรื่องและความสำเร็จของต้วนหลิงเทียนในอาณาจักรเทพศักดิ์สิทธิ์เพราะต้วนหลิงเทียนเป็นหนึ่งในไม่กี่สิบคนที่เป็นยอดฝีมือควบวิถีในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ต้วนหลิงเทียน สายตาของเสวียผิงเบิกกว้างด้วยความตะลึง ในขณะเดียวกันต้วนเหนียนเทียนที่ยืนอยู่ข้างๆเสวียผิงก็ต้องตัวสั่นถึงเขาจะเตรียมใจไว้แล้วก็ตามแต่เขาก็ไม่อาจจะปกปิดความตื่นเต้นที่มีได้เมื่อยืนยันว่าพ่อเขาทะลวงผ่านก้าวเป็นยอดฝีมือควบวิถีในเวลาไม่ถึงหนึ่งร้อยปีหลังจากที่มายังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เชิงอันเห็นท่าทีของต้วนเหนียนเทียนด้วยความแข็งแกร่งของเขาตอนนี้แล้วเขารับรู้ได้ทันทีถึงอารมณ์ที่ผันผวนของต้วนเหนียนเทียนมันเหมือนกับความรู้สึกที่มาจากใจจริง ชื่อคล้ายกันไม่ใช่หรือ ต่างกันแค่คำเดียว เสวียผิงพูดขึ้นตอนที่เขาเห็นต้วนเหนียนเทียนตื่นเต้นเขาก็ถามขึ้นมาต่อเต่าไม้โทวแหวนนอนหนูเหนียนเทียนเจ้ามาจากโลกภายในแผนผังการสร้างชีวิตชื่อของเจ้าคล้ายกับเขา เจ้าเกี่ยวข้องกับเขาหรือ ตอนนั้นต้วนเหนียนเทียนก็ใจเย็นขึ้นมาได้บ้างเขามองไปที่เสวียผิงและตอบกลับใต้เท้าเสวียผิงต้วนหลิงเทียนเป็นพ่อของข้า เสวียผิงและเชิงอันพากันมองต้วนเหนียนเทียนด้วยสีหน้าเหลือเชื่อ หลังจากที่เสวียผิงเรียกสติกลับมาได้เขาก็พูดขึ้นเป็นไปไม่ได้ เขามองไปที่ต้วนเหนียนเทียนด้วยสายตาพินิจพิเคราะห์และฮึดฮัดออกมาต่อเต่าไม้โทวแหวนนอนหนูเหนียนเทียนเจ้าคงรู้ข่าวที่ยอดฝีมือควบวิถีก่อนและมาโกหกเราใช่หรือไม่ ถ้าเจ้าเป็นลูกของยอดฝีมือควบวิถีจริง แล้วทำไมเจ้าถึงถูกแม่นางกั้วส่งมาขังที่นี่ได้ แม้ว่าเขาจะเพิ่งเป็นยอดฝีมือควบวิถีได้ไม่นานทว่าก็บอกกันว่าตอนที่เขามายังดินแดนศักดิ์เมื่อหลายสิบปีก่อนเขาก็เป็นถึงยอดฝีมือเต๋าขั้นแปด เขาสงสัยในตัวต้นเหนียนเทียนยังไงเสียถึงต้นหลิงเทียนจะเป็นเพียงยอดฝีมือเต๋าขั้นสี่ก็ตามทว่าแม่นางกั้วก็ไม่กล้าหาเรื่องคนเช่นนี้เนื่องจากรองผู้นำของพวกเขากั้วฉิวนั้นเป็นเพียงยอดฝีมือเต๋าขั้น สาม แม้แต่ยอดฝีมือที่แกร่งที่สุดของพวกเขาผู้นำลึกลับของพันธมิตรภูเขาก็ยังเป็นเพียงยอดฝีมือเต๋าขั้น สี่ เมื่อได้ยินคำพูดของเสวียผิงสายตาของเชิงอันที่มองไปที่ต้วนเหนียนเทียนก็ดูแปลกไปจากเก่ายังไงเสียที่เสวียผิงพูดมาก็ฟังดูมีเหตุผลหากต้วนเหนียนเทียนมีพ่อที่แข็งแกร่งเช่นนั้นจริง แล้วเหตุใดต้วนเหนียนเทียนถึงได้ตกอยู่ในสภาพนี้ได้ เขาจะถูกลูกสาวของยอดฝีมือเต๋าขั้นสามบังคับให้อยู่ในสภาพนี้ได้หรือ ต้วนเหนียนเทียนไม่ได้ลนลานยังไงเสียเขาก็พูดความจริงเขาเผยรอยยิ้มขมขื่นและพูดขึ้นมาใต้เท้าด้วยนิสัยของแม่นางเก้าแล้วหากข้าบอกนางว่าข้ามีพ่อที่เป็นยอดฝีมือเต๋าขั้นแปดนางคงคิดว่าข้าโกหก ถึงนางจะไม่คิดว่าข้าโกหกแต่ด้วยการที่ทำร้ายข้าเช่นนี้นางก็น่าจะเลือกฆ่าข้าเพื่อปิดปากแทน เขายังพูดต่อตอนนั้นข้าไม่ได้อยู่กับพ่อข้าอันที่จริงข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาอยู่ที่ไหนในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ถึงข้าจะอยากให้เขามาช่วยก็ตามแต่ก็ไม่ต่างจากการงมเข็มในมหาสมุทร บางทีหากนางคิดจะฆ่าข้าข้าอาจจะพูดบางอย่างแต่เมื่อนางไม่ได้ทำเช่นนั้นข้าจึงได้แต่เลือกทนความอับอายนี้เอาไว้เพื่อที่จะรอดชีวิต ต้วนเหนียนเทียนแสดงท่าทีไม่มีทางเลือกตอนที่พูดจบ ก่อนที่ทั้งสองจะได้ตอบอะไรกลับต้วนเหนียนเทียนก็มองไปที่ทั้งคู่และพูดขึ้นมาใต้เท้าข้าไม่ได้ขอให้พวกท่านปล่อยข้า ยังไงเสียข้าก็ไม่มีหลักฐานจึงไม่แปลกที่พวกท่านจะสงสัยในคำพูดของข้า แต่ข้าหวังว่าพวกท่านทั้งสองจะเดินทางไปยังอาณาจักรเทพศักดิ์สิทธิ์เพื่อยืนยันเรื่องนี้ข้าเชื่อว่าหากพ่อข้ารู้เรื่องข้าเขาจะต้องมาช่วยข้าแน่ตอนนั้นพวกท่านทั้งสองคนจะมีบุญคุณต่อพ่อของข้าบุญคุณต่อยอดฝีมือควบวิถีแค่นี้ก็น่าจะเพียงพอให้พวกท่านลองเสี่ยงดูได้ ยิ่งกว่านั้นพวกท่านก็ได้ประโยชน์จากเรื่องนี้ด้วยตราบใดที่ไม่แจ้งแม่นางกั้วและยืนยันเรื่องนี้ถึงข้าจะโกหกแต่มันก็ไม่ได้ทำให้แม่นางกั้วไม่พอใจ กั้วลีลีหรือแม่นางกั้วที่เสวียผิงและคนอื่นๆพูดถึงนั้นคือลูกสาวของรองผู้นำของพวกเขากั้วฉิว เมื่อได้ยินคำพูดของต้วนเหนียนเทียนเสวียผิงและเฉิงอันก็มองหน้ากันทั้งสองเห็นสายตาที่เป็นประกายของอีกฝ่ายยังไงเสียนี่ก็คือโอกาสที่จะทำให้ยอดฝีมือควบวิถีติดหนี้บุญคุณพวกเขา ในอดีตในสายตาพวกเขาแล้วหัวหน้าของพวกเขาที่เป็นยอดฝีมือเต่าขั้นสี่นั้นแข็งแกร่งอย่างมากมันคือตัวตนที่พวกเขาได้แต่เงยหน้ามองแต่แม้แต่หัวหน้าพวกเขาก็ยังไม่อาจจะเทียบได้กับยอดฝีมือควบวิถี การที่ทำให้ยอดฝีมือควบวิถีติดหนี้บุญคุณได้นั้นไม่ต้องเดาเลยว่าเป็นโอกาสทองของพวกเขา ข้าคิดว่าเราควรลองดูเจ้าคิดว่าเช่นใด เสวียผิงถามเชิงอันผ่านจิต เราลองดูก็ได้ พอดีว่าข้าต้องออกจากที่นี่ในอีกไม่ช้าอาณาจักรเทพศักดิ์สิทธิ์อยู่ระหว่างทางพอดีข้าจะไปดูว่าจะได้พบกับยอดฝีมือควบวิถีและยืนยันคำพูดของต้วนเหนียนเทียนได้หรือไม่ ขอบคุณที่ติดตามรับชมอย่าลืมติดตามในตอนต่อไปนะคะ